ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพอกันกับบ่าวฉลามทองเนตรครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ครับพี่น้อง ผมจะพามาเบิงนะครับสวนผักสลัดอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อนนะครับ พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ พัชรีปิ่นสังค่ะ ที่นี่ไร่ตรีพฤกษาค่ะ
อืม พี่กัดอยู่ที่ไหนครับ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อืม
บ้านหนองยาป้อง อำเภอด่านมะขามเตี้ยค่ะ
อืม ตำ
ตำบลจระเข้เผือกค่ะ
ตำบลจระเข้เผือกนะ เป็นไงมาไงครับถึงได้มาทำตรงนี้ได้ครับเมื่อก่อนทำอะไรอยู่ครับ
และ อ๋อเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนก็ปลูกอ้อยปลูกมันธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าอ้อยนี่มันก็ราคาถูกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันก็ราคาถูกอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็อยากเพิ่มมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
อ๋อเป็นพื้นที่กี่ไร่ครับผม
พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณ 23 ไร่ค่ะ
โอ้23ไร่เลย
ค่ะ
แล้วเราปลูกผักสลัดนี่ทั้งหมดหรือเปล่าครับ
ไม่ทั้งหมดค่ะ เราปลูกผสมผสานกันค่ะ
โอ้ผสมผสานเลยเป็นแปลงอินทรีย์ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะมี ใช่ค่ะ แปลงอินทรีย์ด้วยทำปุ๋ยหมักเองด้วยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ แล้วก็ มีระบบจัดการทุกอย่างเองหมดเลยเลยครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งผลิตแล้วก็ขายเองด้วย
จัดการตัวเอง ใช่ค่ะ
โอ้พาเดินดูหน่อยครับข้างหลังนี่กำลัง
ทุกอย่าง
ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นแปลงเพาะค่ะ
เป็นแปลงเพาะ
เพาะต้นกล้าค่ะ
อ๋อ สายพันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ย
จะมี green oak red oak ค่ะ butterhead แล้วก็พืชผักสวนครัวทั่วๆไปค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ มีพวก อะไรอะ ผักกาดหอมพริกอย่างเงี้ยค่ะ
ผักกาดหอมก็มีอ๋อ
กะหล่ำปลีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พืชผัก สวนครัว
แล้วเรา ใช้เวลา กี่วันครับถึงจะได้
อันนี้
เก็บผลผลิตครับ
ตั้งแต่เก็บผลผลิตนะคะ พืชแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะคะ ระยะเวลาไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ก็ อย่างเช่นผักสลัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณอายุ 45 วัน ได้เก็บ
45วัน
ใช่
โดยเฉลี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
ประมาณนี้ค่ะ
แปลงปลูกก็จะตอนนี้ได้ปลูกบ้างหรือยังครับ
ตอนนี้ได้ปลูกแล้วค่ะ แต่ว่า
มันเป็นรุ่นใช่ไหมครับ
รุ่นแรกๆนี่เรา เก็บไปแล้วค่ะ แล้วก็พักแปลงอีกรุ่นหนึ่ง
ตอนนี้พักแปลง
แล้วก็หมุนเวียนไปอีกรุ่นหนึ่งค่ะ
อ๋อตอนนี้คือพักแปลงอยู่ใช่ไหมครับ
ไปแปลง ใช่ค่ะ
อ๋อ
เปลี่ยน
ขั้นตอนการปลูกนี่ยุ่งยากไหมครับเราต้องเตรียมอะไรบ้างโรคแมลงนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อะไรโรคแมลงนะคะ แล้วก็มีบ้างค่ะ แล้วก็ทำปุ๋ยหมัก เป็นสมุนไพรค่ะ น้ำหมักสมุนไพร
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ไล่แมลง
แล้ว พอจะมีแปลงตัวอย่างไหมครับสักแปลง
มีค่ะ
เดี๋ยวพาไปเดินดูนะครับ
อยู่ด้าน อ้อย
อ๋อสุดยอดเลยครับ
อันนี้ก็เป็นหอมค่ะที่เริ่มปลูกใหม่
อ๋อ อ๋อตัวนี้เริ่มปลูกใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ฝั่งนี้ก็เริ่มพัก
ปลูกใหม่ ฝั่งนี้ก็เราก็พักแปลงค่ะ
อ๋อในช่วงพักเนาะ
ใช่ค่ะพักแปลงปรุงดินใหม่
ตรงนี้ ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วการตลาดนี่ขายยังไงครับ
การตลาดเราก็มี มาคนมารับซื้อด้วยค่ะแล้วก็ขายเองด้วยค่ะ
อยู่กับที่เลยเหรอครับผม
ใช่ค่ะอยู่กับที่ค่ะเขามารับด้วย
อ๋อ
เราส่งเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
รายได้ตอนนี้นะคะก็ดีค่ะ
ตก
หลายอย่างค่ะ
เฉลี่ยเดือนเท่าไหร่ครับผม
เดือนหนึ่งก็ประมาณ10,000กว่าบาทค่ะถึง 20,000 ประมาณเนี้ยค่ะต่อเดือน
โอ้หมื่นกว่าบาท ถือว่าพออยู่ได้เลยเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะพออยู่ได้
โอ้สุดยอดเลย นะครับ แล้ว ขั้นตอนการปลูกนี่เราต้องเตรียมดินยังไงครับเรา
ก็เดี๋ยวเราต้องปรุงดินก่อนค่ะ
เราปรุงในแปลงเลยเหรอครับหรือว่า
แรกๆปรุงในแปลงค่ะ อาจจะใส่หญ้าแห้งอะค่ะหญ้าแห้งลงไปก่อน
อ๋อยาแห้งลงไปก่อน
หมักหญ้าแห้งแล้วก็เป็น มูลสัตว์ค่ะ
อ๋อเราหมักนี่ประมาณ
มูลสัตว์ใช่ค่ะหมักในแปลงเลยค่ะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ปลูกได้แล้วค่ะ
อาทิตย์หนึ่งอ๋อแล้วเราก็เอา
ใช่ค่ะ
ตัวที่เรากล้าไว้มาปลูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมาลงค่ะ
อ๋อ
ต้นกล้าก็ได้สักประมาณ2 อาทิตย์อะค่ะ14 วันก็ลงได้แล้ว
2 อาทิตย์ การรดน้ำนี่ก็จะเป็นสปริงเกอร์เหรอครับ
ใช่ค่ะสปริงเกอร์มีทั้งสปริงเกอร์แล้วก็สายน้ำพุ่งสายน้ำหยดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่จำนวนปริมาณที่พืชจะรับน้ำเท่าไหร่ค่ะ
ครับผม
ประมาณนี้
เดี๋ยวพาไปดูปุ๋ยก่อนครับ
ค่ะ
การทำก็ทำปุ๋ยเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำปุ๋ยเองค่ะน้ำหมักไล่แมลงเองค่ะ
อ๋อ น้ำหมักไล่แมลงเองด้วย
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้เบิ่งด้วยครับนี่บักมี่ <laughs> สุกเต็มต้นเลยครับนี่ พันธุ์อะไรครับนี่ขนุน
อันนี้ พันธุ์อะไรไม่ทราบเหมือนกันนะมันมีหลายพันธุ์ลืมไปแล้วค่ะ
หลายสายพันธุ์เลย
ใช่
ปลูก กินเนาะไม้ผลก็มี
ด้าน
โอ้แถวนี้ก็ปลูกอ้อยเป็นอ้อยอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นอ้อยที่เราเพาะไว้จะไปทำแนวกันชนค่ะ
โอ้ทำแนวกันชน
ใช่ค่ะอินทรีย์จะต้องมีแนวกันชนเพื่อฝ่ายตรงข้ามที่เขาใช้เคมีเราจะต้องบังไว้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไม่ให้สารเคมีเข้ามาในแปลงเราค่ะ
ให้เราจัดการแต่ ระบบข้างในของเราใช่ไหมครับเพราะว่าข้างนอกเราควบคุมอะไรไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้มีกล้วยน้ำว้าด้วยนะครับ สุดยอดเลยครับนี่ โอ้ตัวนี้คือโรงที่เราทำปุ๋ยแล้วก็ทำพวก
อันนี้เป็น ใช่ใช่ค่ะ
น้ำหมักใช่ไหมครับ
น้ำหมัก
อืม
อันนี้จะเป็นปุ๋ยที่ปรุงไว้อะ
อ๋อเป็นปุ๋ยใช่ไหมครับเนี่ย เป็นปุ๋ยที่พร้อมที่จะเอาไปเพาะกล้าเหรอครับ
ใช่ค่ะเราหมักเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เรียบร้อย
มีอะไรบ้างครับในนี้
อันนี้มูลสัตว์มีทั้งขี้วัวขี้หมูขี้แพะค่ะแล้วก็ขี้นกกระทาหลายๆขี้เลยค่ะขี้ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมกัน
โอ้ <laughs> อ๋อ
ค่ะรวมกันทั้งหมดแล้วเราก็หมัก มีทั้งแกลบเผาด้วย
หมัก ใช้กี่วันครับ
ระยะการหมักก็ประมาณสักเดือนหนึ่งค่ะเดือนหนึ่งใช้ได้
ในการหมัก เดือนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะแล้วก็กลับทุก3 วัน
3 วัน
ใช่
แล้วก็คุมไว้อย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะคุมไว้ไม่ให้ อะไรอะตัว เขาเรียกว่าอะไรนะคะไอ
จุลินทรีย์มันแห้งแล้วครับหรือ
อะไรใช่ใช่จุลินทรีย์ค่ะ ไม่ให้สลายไป
ครับ แต่ละครั้งที่เราทำนี่เราทำเยอะไหมครับหรือ
แต่ละครั้งทำก็สักประมาณ1
ครับ
ตันนะคะ
1 ตันโอ้1
ใช่ค่ะ
ตัน
1 ตันต่อ1 เดือน
1 ตันต่อ1 เดือนเลย
ใช่ค่ะ
โอ้
คือเราจะหมุนเวียน
คือเราทำปุ๋ยครับทำปุ๋ยตัวนี้ก็คือจบเลยไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรอีกใช่ไหมครับ
ทุกแปลง ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย
นอกจากจะเป็น พวกโรคแมลงก็จะเป็นน้ำหมัก
อ๋อน้ำหมักได้แก่อะไรบ้างครับเนี่ย
น้ำหมัก
ได้ผลดีไหมครับน้ำหมักตัวนี้
ได้ผลดีค่ะเป็นน้ำหมักมีทั้งตะไคร้มีทั้ง ใบขี้เหล็กอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นพืชสมุนไพร
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้หมักไว้ค่ะ กลิ่นจะ
โอ้
มีทั้งขิงข่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วตัวนี้เราส่วนผสมกับน้ำนี่เราใช้ยังไงครับผม
อัตราส่วนของน้ำที่จะใช้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ที่จะใช้แล้ว
เราเอาตัวนี้ไปผสมกับน้ำนี่อัตราส่วนใช้เท่าไหร่ครับ
ก็ น้ำ20 ลิตรก็ใช้สักประมาณฝา ฝาหนึ่งก็ประมาณ5 ซีซีค่ะ
อ๋อ5 ซีซีเลย
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
อ๋อ
ค่ะ
สุดยอดเลยครับ เรื่องผักนี้ก็คือสุดยอดแล้วเนาะ
ค่ะ
ปลูกเองขายเองกำไร
ใช่ค่ะ
ล้วนๆเลย <laughs> รอบข้างก็มีไผ่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะรอบข้างเป็น
รั้วกันชนแล้วครับ
ไผ่ที่เราปลูกเป็นแนวกันชนด้วยแล้วก็มาใช้ในแปลงด้วยค่ะ
โอ้มาใช้ในแปลง
ใช่ค่ะ ได้รอบๆ
พื้นที่ทั้งหมดที่ทำแบบผสมผสานนี่ทำกี่คนครับผม
ทำหลายคนค่ะเป็นกลุ่มด้วยค่ะประมาณ
โอ้เป็นกลุ่มมีเครือข่ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะประมาณ10 คนได้ค่ะ
โอ้ประมาณ10คนเลย
หมุนเวียนกันเราทำแปลงนี้แล้วก็สมาชิกก็ไปทำอีกอย่างเงี้ยค่ะหมุนเวียนกันพืชเดียวกันแต่เราปลูกคนละช่วง
อ๋อคนละช่วง
ประมาณ
อ๋อ สุดยอดเลยครับอ๋อตัวนี้จะเป็นระบบสายน้ำพุง
ใช่ค่ะสายน้ำพุ่ง
สายน้ำพุง อ๋อตัวนี้คือพันธุ์เดียวกันใช่ไหมครับนี่แปลงนี้
ค่ะเป็นพันธุ์เดียวกันค่ะอันนี้ก็จะมีกะหล่ำปลีสีเขียวกะหล่ำปลีม่วง
อ๋อ
แล้วก็สลัดแก้วคอสค่ะ
อยู่ในนี้
green oak red oak อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตัวนี้เราจะขยายไปอีกอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะขยายไปอีก
อ๋อ
อันนี้เราทดลองปุ๋ยค่ะ
ตัวนี้คือทดลองปุ๋ยแปลงทดลองปุ๋ย
ใช่ค่ะ ใช่
แล้ว ช่วงที่ขายนี่ผักสลัดนี่ขายกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ที่ขายก็ประมาณกิโลละ100ค่ะ
โอ้กิโลละ100เลย
อยู่ กับที่ค่ะ
อยู่กับที่เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อมีส่งด้วยไหมครับ
มีส่งค่ะ
อืม
ประมาณ โล80ถึง90 ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ ถ้าส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าขายอยู่กับที่ก็ดีกว่าเนาะ ไม่ต้องออกไปไหน
ก็มีคนมาเอาเรื่อยๆค่ะ
โอ้มาเอาเรื่อยๆเลยไม่ได้ขาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่พอเราพักแปลงนี้ก็มีคนถามถึงอยู่ค่ะแต่ของเรายังไม่โต
อ๋อ อืมยังไม่โต
ค่ะก็พักออเดอร์ไปก่อน
อ๋อ
ค่ะ
คือยอดสั่งนี่คือ รอไปแล้วออเดอร์มีไว้รอแล้ว
รอไปแล้วค่ะ ใช่ค่ะแต่ผักเราโตไม่ทัน
อ๋อ ผักโตไม่ทัน
ใช่
<laughs> เพราะว่าต้อง มันก็ต้องเป็นช่วงเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อร่องกลางก็ปลูกพริกด้วย
ปลูกผสมกันค่ะอันนี้เป็นพริกหอมค่ะ
อืม เอาพริกหอมเหรอครับมันเป็นยังไงครับพริกหอม
พริกหอมจะเป็นเม็ดเล็กๆเหมือนอะไรอะขี้หนูอะ
อืมแต่มันจะหอมเหรอครับไม่เผ็ดเหรอครับ
เม็ดเล็กๆใช่ อ๋อทั้งเผ็ดทั้งหอมนะคะ
<laughs> อ๋อ
<laughs>
ตัวนี้คืออีกแปลงหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะอีกแปลงนึงค่ะ
อ๋อ
มันจะรกหน่อยนะคะช่วงฝนตกพอดีค่ะ
อืมช่วงฝนตก
หญ้าก็เลยยาวยาวเกิน
สมมุติว่าถ้ามันเกิดหญ้าอย่างนี้เราไม่ได้ใช้สารเคมีแล้วนี่
ใช่ค่ะเราก็จะถอน
เรามีวิธีป้องกันยังไงครับ
แล้วก็ไปหมักค่ะหมักเป็นปุ๋ย
อ๋อถอน เราถอนเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถอนเองแล้วเราก็ไปหมักเป็นปุ๋ยค่ะ
อ๋อ อืมถอนเองเลย
ใช่ค่ะ
เราก็จะได้ดูต้นพันธุ์ของเราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมค่ะ
อืม คะน้าเห็ดหอมนะครับ
กินโอ๊กแล้วก็มี red cos
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ red oak เนี่ยค่ะ butterhead ก็จะอยู่ด้านนู้นต้นเล็กอยู่ค่ะเพิ่งลงไป
ผัก อ๋อเพิ่งลงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ผักแต่ละตัวนี่ขายราคานี่เหมือนกันไหมครับ
ราคาไม่เหมือนกันค่ะส่วน
อืม
คะน้าเห็ดหอมนี่เราจะขายราคาถูกลงมาหน่อยนึงค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตัวไหนครับแพงสุดครับ
แพงสุดก็จะมี green oak red oak cos เนี่ยค่ะ
อ๋อตัวนี้คือเขาสั่งเยอะ
คือขายราคาประมาณ100หมดเลยค่ะ
อ๋อ100 บาทเลย อืม สุดยอดมากครับ สินค้านะครับขายอยู่หน้าบ้านครับพี่น้อง เก่งแห่งอีหลีครับ ยอดสั่งนี่เพียบเนาะครับเนาะ
ค่ะ
<laughs> สุดยอดมากครับ
เราโตไม่ทันเลยค่ะ
โตไม่ทันเลยนะครับเห็นปลูกอ้อยคั้นน้ำด้วยครับ
อ่า
อ้อยคั้นน้ำก็ปลูกเองด้วยใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวพาไปดูด้วยครับ
ขั้นน้ำ ด้าน ใช่ค่ะ ปลูกเองด้วยค่ะ
โอ้ทำหลายอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
ผสมผสานนะครับตัวนี้เป็นอ้อยพันธุ์อะไรครับผม
อันนี้อ้อยเป็นอ้อยพันธุ์สุพรรณ50ค่ะ
สุพรรณ50
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
โอ้
พันธุ์ผักสลัดที่เราไว้พันธุ์ค่ะ
โอ้ไวพันธุ์
ใช่ค่ะอยู่ในอ้อย
อ๋อไหนครับเมล็ดเขาเป็นยังไงครับ
เนี่ยเห็น
อ๋อตัวนี้เมื่อก่อนก็ปลูกสลัดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปลูกสลัด
ตัวนี้ยังปลูกได้อีกไหมครับนี่หรือว่า
ปลูกได้อีกค่ะแต่ว่าตอนนี้เราพักแปลงไปก่อนเอาเป็นพันธุ์ไปก่อนค่ะ
อ๋อคือพักแปลง อ๋อเป็นพันธุ์เขาจะออกมาเป็นดอกเป็นเมล็ดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เก็บเมล็ดพันธุ์เองด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะเก็บเมล็ดพันธุ์เองแล้วก็ลดต้นทุนนะคะ
อ๋อ ทุกสายพันธุ์เลยเหรอครับ
ค่ะทุกสายพันธุ์จะมี green oak red oak cos ค่ะ butterhead สลัดแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราเก็บเองนี้โอกาสงอกอะไรนี่มันเปอร์เซ็นต์มันสูงไหมครับ
ทุกสายพันธุ์ เราก็ต้องไปอบฆ่าเชื้อก่อน
อ๋อต้องฆ่าเชื้อด้วย
ใช่ค่ะอบฆ่าเชื้อแล้วก็ทดสอบค่ะ
อ๋อ ครับอ๋อสุดยอดเลยครับ แล้วอ้อยเนี่ย มันเป็น สีอย่าออกสีเหลืองๆใช่ไหมครับ
เป็นสี
สายพันธุ์นี้
ใช่ค่ะออกเหลืองๆเขียวๆค่ะ
เขียว เขียวอ่อนๆเนาะ
ค่ะ
ปลูกประมาณกี่ไร่ครับอ้อย
ตรงนี้ก็สักประมาณ2งานได้ค่ะ
อ๋อได้2 งาน
ใช่ค่ะเรา
ปลูกเพื่อ คั้นน้ำเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะคั้นน้ำขายทำน้ำตาลด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้ทำน้ำตาลด้วย
ใช่ค่ะ
มีตัวอย่างไหมครับเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างด้วย
มีค่ะ
อ๋อสุดยอดเลยครับทำหลากหลายมาก <laughs> นี่คือ
น้ำตาลอ้อยค่ะ
ผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เราทำเองเลยเหรอครับ
ค่ะ
เป็นน้ำตาลอ้อย 100%เลย
ทำน้ำตาลอ้อย100%ค่ะจาก พันธุ์สุพรรณ50ค่ะ
เรามีวิธีการทำยังไงบ้างครับนี่อธิบายคร่าวๆได้ไหมครับ
ก็ทำแรกๆนะคะเราก็ปอกอ้อยก่อน
ครับ
ปอกอ้อยแล้วก็ไปคั้นแล้วก็ลงกระทะค่ะ เราจะใช้ระยะเวลาการต้มประมาณ3
อืม
ชั่วโมงครึ่งค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่บล็อกเป็นแม่พิมพ์ค่ะรูปหัวใจ
โอ้เป็นแบ็ค <laughs> เป็นบล็อกรูปหัวใจเลย
ใช่ค่ะ
นี่เลยครับ สวยงามแห่งเลยครับพี่น้อง มาอุดหนุนเพิ่นใดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไปให้นะครับ เข้ามาสั่งจองได้เนาะ
ค่ะ
สุดยอดมากครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยว ที่มาทำแบบนี้มีปัญหาอะไรที่คิดว่าลำบากไหมครับ
ที่มาทำแบบนี้นะคะ
ครับ
คิดว่าไม่ลำบากนะคะแต่เรา
อืม
อยากสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะอยากสร้างรายได้เพิ่ม
อ๋อ ครับ
มากกว่าเดิม แต่เดิมก็รายได้ก็คงที่อะค่ะ
อืม อ
มันื
ม
ราคาบางสิ่งบางอย่างก็ตกต่ำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่เราทำแบบนี้มันมูลค่ามันเพิ่มขึ้น
คือได้เต็มๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วปัญหาที่เจอนะครับหลักๆเจออะไรบ้างหรือเปล่าแบบ ที่แบบว่ามันติดๆขัดๆนะครับ
ติดติดขัดขัดก็ถ้าทำน้ำตาลนะคะมันจะ ช่วงฝนตกอะค่ะมันทำไม่ได้
อ๋อทำไม่ได้เลย
ใช่ค่ะมันจะไม่แข็งให้อะค่ะ
อืม อ๋อมันจะไม่แข็งให้
ใช่ค่ะถ้าเราทำเป็นแบบรูปทรงแบบนี้
แล้ว ครับแล้ว พวกผักล่ะครับพวกผักสลัดล่ะครับ
ส่วนพวกผักนะคะหน้าฝนมันก็ มีปัญหาในช่วงที่เราไม่ได้คลุมผ้ายางอะค่ะ
อืมคือวัชพืชใช่ไหมครับ
ฝนก็จะ ใช่ค่ะมันจะโตช้ามาก
อ๋อมันจะโตช้า
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะผักพวกนี้เขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆผักหน้าหนาวเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
หน้าหนาวจะสวยมากค่ะ
ครับ
ส่วนหน้าฝนก็ต้องมีสแลนคลุมหรือผ้ายางคลุมอยู่
ครับผม อ่า แล้วมีอะไรจะฝากถึงกับคนที่อยากจะทำอินทรีย์ไหมครับผม
อ่า ถ้าจะทำอินทรีย์นะคะ ให้มาเรียนรู้ได้ค่ะที่ไร่ตีปรึกษาค่ะ
อืม ครับที่นี่ก็เปิดสอนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเปิดสอนด้วยค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ทำหลายๆอย่างอะค่ะ
อืม
ค่ะครบวงจร
คือทำ ครับแบบทำแบบพึ่งตนเองเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดแบ่งปัน ให้กับคนที่สนใจนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็เข้ามา ศึกษาเพิ่นเบิ่งได้นะครับหรือไม่ก็โทรมาปรึกษาพูดคุยได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็ใต้คำอธิบายเลยครับ เข้ามาเรียนรู้สอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยครับเด้อ พอกันคลิปหน้าครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่สาวนะครับที่ให้ความรู้กับเรานะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ